เออเจริญพรสาธุเนี่ย
ครับครับผม
เป็นไงฝนนี่คือต้องกึ่มๆสิตกว่าฝนอ่ะ
โอ้ยมันฮ้อนมาหลายมื้อละปู่จักสิตกบ่ตกดอก
โอ้ยนี่ เล็ดนึงนี่ละ
<laughs> ครับผม
<laughs> พอไป
<laughs> เออ
เลือดที่แรกคือต้องแจ้งแจ้งมาเลย
ครับ
เมื่อมาเลยแช่ผ้าไว้เลย
<laughs> เออ
ล่างผ้าไว้ก่อนนะ
ครับผมอืม
ว่า
ปู่เป็นจังไดปู่
เสียงวางสิละเสียงเหล็กตัวนี้เด้อตก
อัน ปู่ฝันบอกปู่เฮ้ยเขาได้ไปเสี่ยง
ว่าตัวเก่ากับแมน มันมี เอ่อเสียงหก
เฮ้อปู่
เก้าศูนย์
ปู่ฝันบอกปู่เขาได้เอาไปเสี่ยง
ฝัน ฮะ
ปู่ฝันบอกเขาได้เอาไปเสี่ยง
เออฝันเอา
ฝันว่าจังไหนปู่บอกแน่ปู่
ว่าฝันมาแล้วเสียงที่นี่มันเลยไม่ผู้หญิงเลยมาบอกวางที่
อืม
ผู้หญิงคนนั้นตายอายุเจ็ดสิบสี่ปีตายอยู่ในโรง
อืม
พนมมือเอาเอาสองมือขึ้นพนมมือ
ครับ
เออสองมือนี่แหละ
ครับ
เออขึ้น มันว่า
อืม
นอนอยู่ในโรงนะ
ครับ
อายุ เจ็ดสิบสี่ปีคนนู้นนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าเสียงตัวนี้เสียงหก เก้าศูนย์นี่ละได้ฝัน
อืม ครับผม
ได้ฝันว่าผู้หญิงนอนอยู่ในโรง นอนในโรงแล้วบัดนี้พนมมือขึ้น เออ พนมมือขึ้น มีผู้หญิงผู้เดียวอายุเจ็ดสิบสี่ปี พนมมือขึ้น
ครับ
นอนอยู่เขาเพิ่นก็เลย ตายคือบ่ตายละไป
อืม
มันก็ฝันเนาะ
ครับ
อาจารย์มาเลยก็เลยเพิ่นก็เลยลุกนั่งขึ้น สิยากยังวันน่ะว่า
เออ
เจ็ดสิบสี่ก็เจ็ดสิบสี่แล้วยึดว่า
เออครับผม
ปนมมือกับปนมมือกับเบิ่งกับเปียง นะ
ครับ
ก็ก็ฝันนี่แหละ
ครับผม
คือเออก็ฝันว่าเขาฝันเปียงตัวเนี่ยเสียงอันหก เก้าศูนย์เนี่ย
เออ
แต่ว่าพี่ผู้หญิงอายุเจ็ดสิบสี่ปี
อืม เพิ่นนั่นเพิ่นอยู่ในโรงบ่ติปู่
อ่าไป ฮะ
เพิ่นนอนอยู่ในโรงบ่ติ
เออ ท่านแม่อาจารย์ปีก็ฟังแต่ว่าเนี่ยมันสิบังอีกบ่ว่าหันร้อยก็ถือเยอะหรอกก็เด็กก็เอาหนึ่งมาบังสิเนาะ
ครับผมอืม
กล้วยกับกล้วยซะว่าหาเข้าเท่าแต่ดอกเข้าหา
เออ <laughs> เออ
นั่นเรา บาเนี่ยเลย เลยฝันฝันในนี่ล่ะเสียงหกเก้าศูนย์
อืม ครับ
ผู้หญิงนอนในโรงพนมมืออันนั้นอายุเจ็ด
อืม
เจ็ดสิบสี่
ครับ
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสี่หนึ่งเนาะ
อืม ครับผม
ยก เมื่อสองเมื่อก็หันมันมาตองมันเนี่ยสอง หันมาตองมันสิมาหาเขาสองหันตัว
เออ
ที่แกกับที่แล้วนะเจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่งนั่นสินะ
ครับผมโอ้สามตัวนี่เจ็ดที่หนึ่งบ่ปู่
นี่นะ เจ็ดสี่อายุเจ็ดสิบสี่ปีเด้ที่ได้โลงนะ
ครับผม
พนมมือขึ้นนะ
ครับ
ไปก็เลยลุกขึ้น อย่างนั้นก็เจ็ดสิบสี่กับเจ็ดสิบสี่ตัวกันนะว่านะ
โอ้ อืม
เป็นประนุ่มเนี่ยลูกขึ้นลูกขึ้นนั่งย่างประนุ่มมืออยู่เด้
ครับผม
เออนี่ละเอาไว้ลางเมื่อวันที่คือเทิงว่ะ
อืม จักแล้วล่ะปูอันเจ็ดสี่นี่บ่ปู
เอา เออ
อืม
แต่ว่านอนลงแล้วคือเทิงว่ะแต่ว่าเอาเอาเอาไว้ข้างบนแหละ
อืม
เจ็ดสี่หนึ่งเด้อ
เจ็ดสี่หนึ่ง
เออ
อ่าสองตัวก็มีเจ็ดสี่บ่ปู
เออ
แต่ว่าปูเอาอันเลขเก้าอันเลขหกเก้าศูนย์นี่ไปเสี่ยงมาติ
แม่นเอาไว้บนนั่นกัน
เอาเอาไปเสี่ยงเบิ่งล่ะปูก็เลยฝันเห็นคนตายอยู่ในโลง
แม่น ตายในโลกโลกที่แก่
เนี่ยครับผม
ปนมเมื่อปนมเมื่อขึ้นสองเมื่อนะ
อืม อืม ครับผมอืม
กันว่าน่ะก็มันมาสิอาจารย์ตีเนาะก็เพราะมันครับ
ครับ
มันก็เป็นหาหากับสองสองสองเมื่อเนาะแค่นั้นนะ
โอ้เป็นหาหานะบ่ปู
เออหาหาเนี่ยมันปนมเมื่อสองเอาไว้ล่างเด้อซึ่งนี่นะ
ครับผม
เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งไว้บน
ครับผม
เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งนี่ละไว้บน
อืมมีหาหา สำนี่บ่ปู
สองสอง
สองสองก็มีบ่ปู
หากับสองสองสองกันแหละ
อ๋อ
เอาไว้ล่าง
ครับผม มี
วงกลมอ่าหาหา ล่าง
วงกลมนี่หาหา
เออ
ครับสามตัวนี่วงกลมตัวไหนปู
ก็เอา สามตัวเจ็ดเอ่อ เจ็ดหนึ่งสี่เออเจ็ดสี่หนึ่งเนี่ยละ
เจ็ดสี่หนึ่ง
ตอนนี้วงเออ ตัวตัวล่างเอาตัวนั่นนะ
อืม ตัวไหนปู
หกเก้า ศูนย์ละลอง
หกเก้าศูนย์
แค่นั้นละ
โอ้ล่างนี่เน้นหาหาบ่ปู
นั่น <coughs> หาสองสองนี่ละ
ครับผม
สิบสี่เอาไว้น้ำเนี่ยเจ็ดสิบสี่วันน่ะ
อืม เจ็ดเอ่อเจ็ดสี่ก็เป็นบทเนาะปูเนาะ
เจ็ดสิบสี่ให้เพิ่นตัดเอาสองตัวเนาะ
ครับผม
บอกคนนั้นเรามันนั่นหลายหมด
ครับอืม
เจ็ดสิบสี่สิบสี่กับสิบสี่ก็บอกเลยนาย
ครับผมอืม
เจ็ดสิบสี่ปัญหาเจ้าวางเจ็ดสิบสี่นะ
อ๋อ
นะ
เจ็ดสิบสี่นี่คือเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งสั่นบ่ปู
งานแต่สองตัวคือ สองตัวห้องสิบสี่เนาะ
สิบสี่ก็มีบ่ปู
เจ็ดสิบสี่เด้สิบสี่เด้
โอ้ครับผม
เออเออ
อืม
เอาเอาสิเอาเก เจ็ดเรียกสามตัวเจ็ด เจ็ดสิบสี่เนาะเจ็ดสิบสี่
ครับ
บัตรตัดสองตัวสิบสี่
ครับผมจักแล้วปูว่าที่แรกผมก็ลงไปเจ็ดสี่หนึ่งแล้วปู
เออก็เจ็ดสี่หนึ่งละสามตัว
ครับผม
บาทสองตัวเข้ากับตัดลงมาคนตัดลงก็ได้ดอกคนมัน
ครับก็มีตัดสองตัวไว้ก็มีเจ็ดสี่กับหนึ่งสี่เนาะปู
เออแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นถูกต้องถูกต้อง
ครับผมแล้วก็สองตัวอีกก็มีหาหากับสองสอง
แม่น
อืม
อ่านะ
แห่งว่างวดนี้ปูฝันคักบอกครับผม
ฝันฝันเที่ยงตัวเนี้ยเที่ยงตัวเที่ยวหกเก้าศูนย์นี่แหละ
ครับ
ฝันฝันเขาคนตายในโลกตายในโลกอายุเจ็ดสิบสี่ปีแต่ตายแล้วเราเราเราไม่ไปยืนดอกเราได้เกิดขึ้นมามานั่งพนมมือเยอะคือเขาหนา
อืม ครับผม
โลกกับโลกสีแก่อยู่แล้ว
อืมครับ
สีแก่พนมมือ
อืม
อ่ะโอ้ปัญหาเช่าอยู่แต่ละระวังหน้ามันจะมาหลอนเขาแล้ว
ตัวไหนล่ะปู
โอ้คนได้คิดเห็น อาชีไหม
หาซี่ตัวเก้าเนี่ย
เออ
โอ้อันมันหันมันออกซี่สามเนาะ
เออเออเออเพราะว่า โลกสีแก่เมื่อหานิ้วไหม
เออ
เอาไว้ล้างรถว่าหลายตัวดอกหาที่แค่นั้นพอ
หาซี่
แม่นแม่นแม่นโอ้มันฟัดหนอกก็เกียที่หาที่อ่ะ
ครับ ครับผม
เห็นว่าอวดกันกล้วย
เออ กล้วย สองสามหน่วยบ่ปู
กล้วยกล้วยสิบห้าหน่วย
อืม
กล้วยมาสองหน่วยมาสิบห้าหน่วยน่ะ
ครับอืม
เด็กดึงมาบังเขาอ่ะ
เออ ถือถือกล้วยมาสองหน่วยแปลว่าสิบห้าหน่วยแบบนี้
เออแต่ว่าเขาเอาเป็นบ่เป็นเนาะ
ครับผมอืม
มันบอกว่าได้คือว่ามันเป็นยังไงคือว่าบอกไป เก้าห้าก็ว่าได้สิ
เออ
แล้วไปเก้า หนึ่งห้าอย่างไร
อืม โอ้
เอาไปไปเก้าหนึ่งห้าเลยเนาะ
ครับผมแมนอยู่ปู
เออ
อืม แต่ว่าเอ่องวดนี้ปูปูฝันฝันคักบ่ปู
โอ้ ฝันค้างเนาะอันดีอยู่หรอกฝันดีอยู่ฝัน
มันมันสิบ่มาอั่น
ทีละทีนี้
มันสิบ่มาตัวปูเสียงเลขนี่บ่หกเก้าศูนย์นี่บ่ปูเสียงเอาหกเก้าศูนย์ไปเสียงไหม
แม่นแม่นแต่ว่าเที่ยงแล้วมีคนมาตายมันเลยเรียกมันตายมันอยู่ตัวแล้วก็บอกว่าสร้าง้กะ
โอ ครับ
ไอ้เป็นพิจารณาเอา
ครับผม
เออเพราะว่าเที่ยงตัวนี้มันเลยฝันตัวนี้
อืม อืม
เลขมันตายมันอยู่ตัวแล้วนะ
ครับผมมันก็สิบ่แม่นหกเก้าศูนย์นี่บ่ซั่น
ก็เลยเอาเอาเลขที่คนที่ได้ลง
ครับ
เออ เล่นเล่นตัวนี้นะ
อืมเอาเด่นตัวเจ็ดสี่หนึ่งเนี่ย
จ้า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 
อืม ครับผมตัวอันตัวเสริมขึ้นมาก็มี
ตัวครับเก่าเต่ากัว ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม อืมล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่ปู
จ้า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 
โอ้อันห้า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 กับห้าสี่กับสองสองสองนี่เป็นเลขล่างบ่ปู
หลวงปู่จอย ไอ้หลวง จ้าจ้าจ้า
โอ้ครับผมซุมนั้นเป็นชุดบนแต่ว่าตัวกันไว้คือหกเก้าศูนย์เนาะปูเนาะ
จ้าจ้าอ่า
อืมเพราะว่าตัว ปูไปเห็นคนนอนในโลกนี่ปูก็เลยเน้นเจ็ดสี่หนึ่ง
ลงสีแก่
ครับผม
ปนมเมื่อ
อืม
ปนมเมื่อหานิ้วนะ
เออ
อ่าเป็นปนมเมื่ออยู่
คือเมื่อเมื่อหานิ้วประกบกันหันบ่ปู
แม่เนอะหาเมื่อหานิ้วประกบกันนะ
โอ
คือเขาเขาเขากราบมาไหว้เนี่ยนะ
้ ครับคืออันปกติแล้วคนตายเขาเจ้าก็เอามือประกบกันใส่แล้วก็มัดตาสังบ่ปู
แม่นแต่นั่นล่ะ
โอ
อันนี้ประวัติเด้
้ อันนี้โอ้บ่มัดบ่ปู
บ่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 ว่าตายคือบ่ตายนั่นสินะก็หมาย้
โอ โอ้ แต่ว่าแห่ง
แต่ว่าเลขมันที่เขาตัวนี้ให้ตัวตัวเชียงนี่ก็บอกว่าถึงเนาะ
ครับผมอืม
เอออันนี้เลขมันตายตัวแล้วล่ะ
ครับก็เฮาก็บ่ฮู้กันเนาะปูว่ามันสิอันเข้าตัวใดเนาะ
จ้าจ้าจะว่าแต่แต่ว่า
อืม
ต้องต้องวัติมาเนี่ย รัดมันไว้แล้วเนาะ
ครับผม
อย่าเป็นบ่สี่หาแล้วเนาะ
ครับ <laughs> ครับผม
ที่แก่เมื่อหาอยู่ หาหาแล้วเนาะ
ครับผม
แต่เอา
ฮะ มีมีหาหากับสองสองมีหาสี่และปูล่าง
ฮ่าฮ่า เอาละเอาละใช่เนี่ยเนี่ยมามาเลยมาเลย
ครับผมอันซุ่มสามตัวบนก็มีเอ่อหกเก้าศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง
จ้า
ตัดเลนสองตัวก็มีเจ็ดสี่กับหนึ่งสี่เนาะปูเนาะ
จ้าจ้าถูกถูกเลยจ้า
ครับผมอ่านี่ก็
เออ
ครับผมก็เห็นว่าอันเป็นความฝันของปูอืมแต่
จ้า
ที่แรกผมก็บ่ได้โทรไปหาปูว่าปูยากอยู่บ่คือบ่เห็นโทรมาเทียเลขออกแล้วปกติปูอยู่โทรมาหานะ
โอ้คิดหนักก็คิดหนักว่าเลขมันเขามาเป็นเรื่องสีเลขตัวหนึ่งว่าอีบ้ามาใส่
<laughs> เออ
กันว่ากล้วยเน่าเก้าหนึ่งก็ยังว่าแค่นี้
เออ
อันนี้ยังกล้วยกล้วย
เออ
สิบห้าหน่วยนี่แหม
เออ <laughs> อืม
โอ้ ย เป็นจะได้ใส่เขาได้ใส่ยักสิบบาทสามบาทยังดีซื้อสบู่สนอก
เออ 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 กล้วยกล้วยมันก็เก่าแล้วเนาะปูสิบหาหน่วยมันเอาสิบหามาบังมาดิ
จ้า ว่ามัน
อืม
ไปหาโซ่ไปหาแม่นั่นว่าแม่ยังกับแม่ไล่ยังยัง
ครับ บ่ทันได้โทรไปปูอืมครับผม
เขาว่าว่าอ่านคนเขาว่า
บ่ครับผมเอาปูสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณปูหลายเด้อครับเด้อ
จ้าเจริญพรสาธุ
ครับ
โชคมาลำด้วยเย็นเป็นสุขจ้าจ้าสาธ
ครับผ
ุ
มครับผม